สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับสู่รายการรู้สู้ภัยพิบัตินะคะวันนี้ดิฉันดารินคล่องอัคราพร้อมทีมงานนั้นพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะที่เรามากันที่นี่นะคะก็เนื่องจากว่าประชาชนจำนวนมากทีเดียวในจังหวัดสมุทรสงครามรวมทั้งอีกหลายจังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนั้นกำลังกังวลใจค่ะกับเหตุการณ์ในขณะนี้ซึ่งได้มีการทบทวนโครงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลชุดที่แล้วนะคะรวมทั้งอีกหลายโครงการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในขณะนี้โดยคอสอชอค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดความขัดแย้งมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนะคะดังนั้นตอนนี้เราจะย้อนกลับไปดูกันก่อนค่ะว่าโครงการบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างและจนถึงขณะนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
เกือบสองปีที่ผ่านมารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพยายามผลักดันโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทหลังน้ำท่วมครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ด้วยความเร่งรีบในกระบวนการดำเนินการก่อสร้างทั้ง สิบ แผนงานกลับทำให้โครงการนี้ถูกคัดค้านจากภาคประชาชนนักวิชาการด้านน้ำและผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติ
พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสี่
ส่งผลให้ศาลปกครองกลางได้พิพากษาให้รัฐบาลจัดเวทีรับฟังความเห็นอย่างทั่วถึงถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างแต่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นกลับมีปัญหาเพราะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างฝัดเวย์ฝั่งตะวันตกตามแผนงาน เอ ห้า ไม่เห็นด้วยหลายจังหวัดเช่นอุทัยธานีสมุทรสงครามราชบุรีกาญจนบุรีพิจิตรต้องยุติเวทีก่อนทั้งที่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นยังไม่ได้เริ่มต้น
พวกเราชาวสมุทรสงครามผู้มีชื่อตามเอกสารแนบท้ายนี้จึงไม่เห็นชอบที่จะให้มีการดำเนินการตามแผนแม่บทและแผนโครงการดังกล่าวข้างต้นและขอแสดงเจตนารมณ์คัดค้านการดำเนินการดังกล่าว
กระบวนการรับฟังความเห็นยังไม่แล้วเสร็จแต่รัฐบาลได้สั่งให้ชะลอไว้ก่อนเพราะเหตุความวุ่นวายทางการเมืองจนกระทั่งในที่สุด
การคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ประกาศยุบสภา
ด้วยการยุบสภา
โครงการนี้จึงถูกระงับไว้ก่อนแม้จะมีการดำเนินกระบวนการรับฟังความเห็นมาเกือบร้อยละเก้าสิบ
และจัดให้
หลังรัฐประหารคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสอชอให้หน่วยงานราชการที่รับผิดชอบโครงการขนาดใหญ่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนสรุปแนวทางการดำเนินงานให้คอสอชอเพื่อพิจารณาภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้โครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทก็เป็นหนึ่งในหลายโครงการที่ต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของคอสอชอ ส่งผลให้นักวิชาการจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้ายื่นหนังสือต่อคสช.เพื่อให้มีคำสั่งยกเลิกโครงการลงทุนตามแผนบริหารจัดการน้ำโครงการ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทโดยเฉพาะโครงการสร้างฝัดเวย์เพราะสุ่มเสี่ยงสร้างความขัดแย้งระหว่างประชาชนและรัฐบาลชุดต่อไป
คือโครงการ เอ ห้า สร้างคลองผันน้ำตะวันตก เพราะอันเนี้ย ไม่มีความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม ไม่มีความเหมาะสมทางด้าน สังคมด้านอื่นๆ เกือบทุกด้าน แล้วก็ รายงานที่ออกมามันก็ไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าถ้าสร้างไปแล้วเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่สร้างไม่เสร็จ ถ้าเสร็จก็กลายเป็นอนุสาวรีย์แล้วก็สร้างความขัดแย้งกันไปอีกเป็นสิบปีนะครับ เผลอๆเนี่ยผมคิดว่าแค่เรื่องที่ดินเนี่ยก็ไม่จบแล้ว
นักวิชาการด้านการบริหารจัดการน้ำเห็นว่าควรยุบหน่วยงานที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการน้ำเช่นสบอช.ด้วยส่วนโครงการลงทุนเร่งด่วนควรให้กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำเข้ามาดำเนินการแทนกบอ.
นำเสนอผู้หลักผู้ใหญ่ในคสช.นะแน่นอนนะครับ องค์กรที่เขาทำงานมาปีกว่าๆเนี่ย แต่คสช.เชื่อ ข้อเสนอของเราหรือเปล่าว่า ยุบยกเลิกซะเถิด ปล่อยให้เขาทำต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะแนวคิดก็เป็นแบบเดิมๆนะฮะ บุคลากรแบบเดิมๆ จะปรับเปลี่ยนใครมาแทนเนี่ยก็แบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นต้องยุบอันนี้ก่อน
หลังจากที่นักวิชาการด้านน้ำเข้ายื่นหนังสือคัดค้านต่อคสช.คสช.ก็มีหนังสือด่วนที่สุดถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับโครงการบริหารจัดการน้ำขอให้ระงับการดำเนินการตามแผนงานและโครงการเพื่อให้สำนักงานฝ่ายเศรษฐกิจของคสช.พิจารณาทบทวนก่อนกำหนดแนวทางการดำเนินการที่เหมาะสม
โครงการบริหารจัดการน้ำซึ่งขณะนี้ถูกระงับไว้ชั่วคราวนะคะก็ยังทำให้หลายคนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากโครงการบริหารจัดการน้ำนั้นยังกังวลค่ะว่าการพิจารณาของคสช.ในขณะนี้นั้นจะนำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้เราจะมารับฟังกันค่ะว่าผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมและอาจจะได้รับผลกระทบจากโครงการเหล่านี้นั้นกำลังคิดอะไรอยู่นะคะวันนี้อาจารย์เสรีและดิฉันนั้นก็มาพบกับตัวแทนของสองจังหวัดด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะก็คือท่านอดีตสวของสมุทรสงครามนะคะท่านสุรจิตชีรเวชค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณสันตินะคะซึ่งเป็นตัวแทนของภาคประชาชนจากจังหวัดราชบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคงจะเริ่มต้นที่ทางท่านสุรจิตก่อนนะคะสำหรับสมุทรสงครามที่เราอยู่นี้เนี่ยค่ะสำหรับเรื่องของการทบทวนโครงการนี้เนี่ยเรามีข้อเสนออย่างไรบ้างคะ
ครับ คสช.เขาก็ให้ข่าวว่า อะไรที่กระบวนการประชาพิจารณ์ยังไม่ครบถ้วนเนี่ยก็ยังไม่ทำชะลอไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงนี้ก็เลย ยังยังไม่กังวลมากนี่มามาทบทวนก็คือมาคัดสรร
อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะฮะว่าคงจะมา
ค่ะ
อืมครับ
คัดกรองดูว่า อันไหนที่เป็นโครงการปกติขุดลอกคลอง
อืม
นะฮะแก้ปัญหาถนนสะพานที่กีดขวางทางน้ำ อะไรที่ไม่มีการเวนคืน
ค่ะ
อะไรเหล่านี้นะฮะ
สำหรับชาวบ้านที่สมุทรสงครามเนี่ยเขากังวลไหมคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ก็เขากังวลว่ากลัวจะเอาโมดูล เอ ห้า มานี่แหละ
อื
อืม
นะแต่ว่าก็อันนี้มันเป็นคดีคาศาลอยู่นะทางคสช.เขาไม่ได้ยกเลิกศาล
ม อืม ค่ะ
ศาลก็ใช้หลักกฎหมายเดิมนั่นแหละ
อืม
ก็คือกระบวนการยังไม่ครบก็ไปทำให้ครบ
ค่ะ
นะครับ
แล้วทางราชบุรีเองล่ะคะชาวบ้านคุยกันยังไงบ้างกับเรื่องราวเหล่านี้
ในส่วนของ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ชาวบ้าน ส่วนมากแล้วพี่น้องเกษตรกรก็มีความวิตกกังวลว่า ถ้าโครงการนี้มาแล้ว ความเสียหายที่เกิดกับพื้นที่การเกษตรมันมากมาย
อืม
ที่เช่นพืชล้มลุก พืชล้มลุกเนี่ยถ้าปลูกใช้เวลา สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนะแต่พอเริ่มปลูกแล้วพอเริ่มปลูกแล้วพอพอเริ่มจะได้ผลสักสามเดือนเนี่ยน้ำมาท่วมแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่
ค่ะ อืม อืม แล้วเรากลัวว่าเขาจะมีการรื้อฟื้นและนำโครงการนี้มาสร้างเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืมครับ
กลัวกลัวกลัวแบบนี้กลัวแบบนี้
เห็นบอกว่าได้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือด้วยทำไมถึงต้องไปถึงขนาดนั้นคะ
อืมก็ก็ก็จริงๆแล้ว เราต้องการจะให้หน่วยงานที่ได้รับผิดชอบเวลาเนี้ยได้รับรู้ว่าเออปัญหานี้มันมีอย่างไร
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะไปต่อต้านไม่ทำอย่างนี้แต่เราเรายื่นข้อเสนอไปว่าเอออย่างนี้นะมันยังไม่น่าจะทำ
อืม อืม
คือยื่นข้อเสนอไปให้ท่าน ผู้มีอำนาจข้างบนพิจารณามาดูว่า
อืม
มันสมควรที่จะทำไหม
เราเคยมาตอนที่รับฟังที่เห็นของจังหวัดสมุทรสงครามนะเคยมา
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากให้ท่านสวลองเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าให้ให้อย่างน้อยก็สร้างความเข้าใจกับสังคมว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นฮะรัฐบาลที่ผ่านมาทำอะไรมาแล้วเวลามาจัดรับฟังเห็นที่นี่แล้วก็ที่ราชบุรีด้วยเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไร
จริงๆมันก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ว่า เมื่อมันเป็นโครงการใหญ่รุนแรงและต้องรับฟังโดยรัฐรัฐไม่เคยรับฟังด้วยตัวเองไง
ค่ะ อืม
รัฐก็ใช้บริษัทที่ปรึกษารับฟังมาตลอดมันก็เลยเกิดเป็นภาพว่าเมื่อไหร่ที่จัดการรับฟังแล้วมันก็จะมีแต่ความขัดแย้ง
อืม
นะเพราะความจริงแล้วมันเป็นเวทีเดี่ยวจังหวัดหนึ่งครั้งเดียวอ่ะมันไม่ได้เพราะว่า ระบบน้ำนี่ไอ้ความรู้ของประชาชนในระดับชุมชนแบบนี้
ค่ะ
คือผู้รับผลกระทบเนี่ย
อืม
แล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะ
ค่ะสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่าสำหรับสถานการณ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นผลดีไหมคะที่เราจะมีการทบทวนกันและอะไรที่น่าจะเป็นสิ่งที่จะต้องเร่งทำในเวลานี้ค่ะ
ครับ ครับ คือความจริงการที่คสช.ตัดสินใจเนี่ยความจริงเป็นไปตามเราเราเสนอแนะไปแล้วเราเสนอแนะไปให้กับรัฐบาลชุดเดิมแล้วว่าต้องกลับมาทบทวน
อืม อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งพอหลังจากเกิดน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ ไอ้เงินที่ลงทุนไปนะฮะผมจำเม็ดเงินได้ หนึ่งจุดสอง แสนล้านเนี่ย
ใช่
อืม
มันยังไม่ได้เอามาคิดเลย
ค่ะ
นะฮะยังเอามารวมกับ สามจุดห้า แสนล้านเลยตกลงแล้วคุณจะต้องใช้เงิน สามจุดห้า แสนล้านเชียวหรือนั่นนั่นนั่นคือส่งไปอันที่สองคือ
อืม
สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยคิดเฉพาะน้ำท่วมนะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องแล้งๆจะเกิดขึ้นยังไม่คิดเลย
ตอนนี้ก็แล้งอยู่เลยค่ะ
จะลงอีกสองล้านล้านอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมมากที่คสช.จะต้องทบทวน
ค่ะ อืม
จะต้องนำมาคิดว่าตกลงแล้วเราจะทำอะไรนะไม่ใช่ว่าจะลงสาม สามจุดห้าแสนล้านภายในห้าปีแล้วจบ
อืม
นะสมุทรสงครามราชบุรีเขาก็ยังรับผลกระทบอย่างเดิมคสช.ยังไม่ไปแตะนะฮะสามจุดห้าแสนล้านนะอย่างที่ท่านสวบอกแต่ไปแตะที่โครงการที่งบประมาณประจำของหน่วยงานของรัฐเนี่ยที่จะงบประมาณสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยจะทำอะไรกันสองห้าห้าแปดจะทำอะไรกันมาบูรณาการกันตอนนี้ก็แตะตรงนี้อยู่
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
ถ้าหากว่าแตะตรงนี้อยู่ของเร่งด่วนตอนนี้เนี่ยทั้งสองท่านมีแนวความคิดอย่างไรคะว่าอะไรที่น่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ได้สำหรับทั้งสองพื้นที่นี้
คือการสะสางลำน้ำในพื้นที่
อืม
ลำน้ำอะไรที่เป็นสาธารณะทั้งหมดดูแลให้เขามีชีวิตให้รับน้ำขึ้นน้ำลงรับ
อืม อืม
น้ำที่จะแผ่ออกไปได้เนี่ย
อืมก็
ซึ่งในระดับพื้นที่เขาจะมีข้อมูลมีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ไหนบ้าง
ทางราชบุรีก็ลักษณะ คล้ายๆกับ สมุทรสงครามเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำที่เชื่อมต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอ่าราชบุรี ราชบุรีมีน้ำเดียวก็ยังก็ยังเรียกว่ายัง
อืม
ไม่ไม่ค่อยได้รับผลตัวตัวที่ต่อเนื่องเข้ามาน้ำทะเลขึ้นมาเท่าไหร่
น้ำทะเลใช่ไหมฮะน้ำทะเลครับ
ค่ะ
แต่มันมีผลต่อเนื่องคือหมายความว่า ไอ้คลองเล็กคลองซอยคลองอะไรที่ว่า
อืม
แต่เดิมเดิมแล้วที่ไม่เคยได้ทำไม่เคยได้ขุดไม่เคยได้ลอกแหละ
อืม
ผมอยากจะให้มามองตัวนี้ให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 ้ภาคหน่วยงานของรัฐหรือภาควิชาการของรัฐมาลองลองมาลองเดินดู
ครับ
อืม
ว่าตรงนี้ควรจะทำไหม
ค่ะ
แล้วคุณทำอย่างเงี้ยแล้วผลผลมันจะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่ามีการทำแม่น้ำตรงนี้ลึกลงไปลึกลงไปถามว่าในคลองซอยคลองแยกคลองอะไรยังไม่ได้มีการขุดลงไปถามว่าน้ำจะขึ้นไปให้พื้นที่การเกษตรได้ไหมไม่มีทางหรอกครับ
อืม ก็คงจะเป็นแนวคิดนะคะของทั้งสองจังหวัดในตอนนี้นะคะอาจารย์ซึ่ง
ครับ
เรายังมีอีกจังหวัดหนึ่งมีตัวแทนที่จะมาคุยกับเราเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวแทนของสภาลุ่มน้ำท่าจีนบ้างนะคะที่จะมาถ่ายทอดแนวคิดของประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากโครงการ Floodway ตามโมดูล เอ ห้า ของรัฐบาลชุดที่แล้วถ้าหากว่ามีการก่อสร้างขึ้นมาทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เผชิญคะสำหรับเรื่องของตอนนี้ที่ทางคสชเนี่ยเขาได้ระงับโครงการจัดการน้ำทั้งหมดเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะมาทบทวนในขณะนี้นะคะแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่จะทำเฉพาะหน้าตอนนี้เนี่ยอาจารย์มองอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเนี่ยอยากให้คำนึงถึงเรื่องคันล้อม ในทุ่งพระพิมลราชากับคันล้อมทั้งตะวันออกเนี่ยจากโครงการเร่งด่วน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ย
ค่ะ
ได้มาลงเอาไว้แล้ว ทีนี้ในลักษณะพื้นที่ตรงนี้หนึ่งมันจะเป็นอ่างน้ำได้ อันที่สองริมแม่น้ำเนี่ยน้ำจะต้องยกสูงขึ้นแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ทำตอนนี้ก็คือให้ดูแลเครือข่ายคูคลองทั้งสมุทรสาครสมุทรสงครามและนครปฐมทั้งคลองแนวตรง ซึ่งเขาก็มีระบบการทำงานอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ที่เราอยากให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือคลองแนวขวาง คืนคลองแนวตรง สร้างชีวิตคลองแนวขวาง วางระบบป้องกันให้ดีเนี่ยผมคิดว่าควรทำที่สุดเพราะเดี๋ยวน้ำจะมาแล้วครับ
อืม อืม
ครับ
สำหรับโมดูล เอ ห้าที่อาจจะมีคลองผันน้ำฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยามา
ครับ
ตอนนี้เรากังวลเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ถ้าหากว่าจะเดินทางกันจริงๆเนี่ยอยากให้เริ่มต้นที่ศูนย์ทำกระบวนการให้ถูกต้องศึกษาผลกระทบให้ถูกต้องเลยไม่ใช่นึกเอาหลักการของวิศวกร
อืม ค่ะ อืม
มาสร้างเพราะเขาก็ประเมินกันชัดเลยว่าหากสร้างคลองเส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยน้ำไม่มีมาหรอกมันจะมีลมแต่ในที่สุดแผ่นดินเกือบ
อืม
สี่หมื่น กว่าไร่เนี่ยซึ่งคนผูกพันชีวิตอยู่ตรงนี้เขาจะต้องเสียไปโดยที่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ทำประโยชน์ลม
อืม อืม
ลมเป็นคลองลมมากกว่าและมันจะ
อืม
มีผลกระทบต่อสังคม
อาจารย์คะ ตกลงการศึกษาของวิศวกรอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์ประเชิญว่าเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าสำหรับเรื่องน้ำท่วมคะ
ครับ คือความจริง รัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้แล้วนะฮะไม่ใช่ว่าจะศึกษาเฉพาะด้านวิศวกรรมต้องศึกษาผลกระทบด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมอันนี้คือสามตัวต้องศึกษาศึกษาเพิ่มปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากรัฐบาลก่อนหน้านี้
อืม อืม
คือกระบวนการจัดทำเนี่ยกระบวนการศึกษาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามหลักนั่นเองมันตอบคำถามประชาชนไม่ได้
อืม ค่ะ
นะทีนี้ทุกครั้งที่ทำ ประชาคมเนี่ยหรือ ประชาพิจารณ์ถามความเห็นเนี่ยมักจะรับคำถามว่าตกลงแล้วฉันอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
อืม
นะฮะแล้วก็ตอบไม่ได้
ค่ะ
ขอรอสองปีได้ไหมจะตอบให้นั่นคือกระบวนการที่เขาทำมาเขาเดินมาตามอย่างนั้น
อืม อืม
ใช่ไหมเขาบอกว่าขอเขาศึกษาสองปีก่อนตอนนี้แต่การศึกษาสองปีมันหมายความว่าก็ไปทำสัญญาแล้วไปผูกพันแล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะมันก็เกิดคำถามว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ล่ะ
อืม
จะทำยังไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เป็นไปตามข้อเสนอที่เราก็ทำข้อเสนอไปตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วแล้วว่า
อืม
ขอให้ทบทวนได้ไหมนะทบทวนสามจุดห้าแสนล้านโดยนำเอาไอ้
อืม
หนึ่งจุดสอง แสนล้านที่ทำอยู่เนี้ยตอนเนี้ยว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ย้ำว่า ระหว่างนี้เองเนี่ยคสช.ก็คงจะต้องดูแลเรื่องพวกนี้นะฮะ
อืม วิธีการที่จะมาทบทวนตอนนี้นะคะ ควรที่จะมีขั้นตอนอย่างไรในขณะนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะฮะ แน่นอนนะฮะสามจุดห้าแสนล้านนะจับเอามากลางดูเลยนะฮะว่าโมดูลแต่ละโมดูลเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะจากนั้นเนี่ยแต่ละโมดูลเนี่ย
อืม
มันก็จะอยู่ในภาพรวมภาพผืนใหญ่เลยว่าโมดูลนี้โมดูลนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จะเชื่อมโยงอย่างนี้นะฮะศึกษาดูซิถ้าทำโมเดลนี้โมเดลนู้
อืม อืม
ไม่ทำตัวนี้จะเกิดอะไรถ้าทำตัวนี้ไม่ทำตัวนี้จะเกิดอะไรถ้าทำทั้งหมดเกิดอะไร
อืม อืม
นะแล้วเอาตัวเนี้ยสรุปแล้วแต่ละโมดูลเนี่ยมันมีของดีของไม่ดีฮะอย่างที่ผมเรียนเอาของดีมาสิ
อืม อืม
ใช่ไหมเอาของดีแล้วมาเสร็จปุ๊บมาจัดลำดับความสำคัญแล้วว่าตกลงแล้วมันจะต้องมีตัวนี้วงเงินอาจจะเหลือแค่สองแสนล้านก็เป็นไปได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
รัฐบาลที่แล้วยังไม่ได้ทำตัวนี้ไง
ค่ะ
ยังไม่ได้จัดลำดับความสำคัญเพราะฉะนั้นโครงการที่เกินความจำเป็นมันก็ต้องมีอยู่นะแน่นอนแล้วยิ่งเวลาลงไปถามความเห็นภาคประชาชนไปคุยประชาสังคมเนี่ยประชาสังคมเขามีคำถามเยอะแยะมันตอบให้ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
นะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่กระบวนการมันผิดมางั้นคุณต้องทำให้มันรอบคอบชัดเจนก่อนแล้วคุณเข้าไปตอบ
ค่ะ งั้นคสช.มาแก้ตอนนี้ตอบคำถามประชาชนให้ได้ก็น่าจะแก้ปัญหาได้นะคะ
แน่นอน เพราะว่าไม่ต้องเร่งรีบ
อืม
เรื่องอย่างนี้ไม่เร่งรีบไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะน้ำท่วมปีนี้เดี๋ยวจะน้ำท่วมปีหน้าไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมันเป็นโครงการระยะยาว
อืม ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสดีนะคะที่เราจะได้กลับมาทบทวนเรื่องโครงการน้ำด้วยกันในเวลานี้นะคะ
ครับ กดไลค์ให้เลย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดี
มาขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับคุณจิราพรคำพาพันธ์ในช่วงอยู่กับภัยพิบัติค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจแม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดราชบุรีค่ะแม่น้ำแม่กลองก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากสำหรับชาวราชบุรีนะคะซึ่งพวกเขาได้มีการปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำแม่กลองค่ะคุณดารินค่ะแล้วก็ชาวบ้านบอกนะคะว่าแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาอีกชาวบ้านก็ไม่กลัวค่ะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เพราะมั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับภัยพิบัติอยู่ได้ซึ่งคุณดารินรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงสามารถที่จะรับมือกับภัยพิบัติได้
ค่ะ เขาอยู่ยังไงคะกับน้ำท่วมน้ำแล้งตลอด
ชาวบ้านที่นี่มีการเรียนรู้สังเกตสีของน้ำรวมไปถึงความรุนแรงของน้ำเวลาที่น้ำมีการไหลมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปู่ย่าตายายก็สอนมาตั้งแต่เด็กว่าถ้าเกิดน้ำมีสีข้นมากนะ
อืม
เตรียมขนของขึ้นสู่ที่สูงได้เลยดังนั้นค่ะน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชาวบ้านก็บอกว่าก็ได้รับผลกระทบหนักแต่ก็สามารถที่จะขนของขึ้นอยู่ได้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูค่ะว่าชาวจังหวัดราชบุรีมีการปรับตัวอยู่กับน้ำยังไงบ้างค่ะ
อืมค่ะ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวแม่กลองจังหวัดราชบุรี ต้องปรับตัวเพื่อรับมือน้ำขึ้น น้ำลงและน้ำกร่อย โดยสร้างโครงข่ายแนวนอนผ่านลำคลอง สามร้อยสามสิบแปด สาย และคลองขนาดเล็ก เพื่อผันน้ำเข้าสวนอีกกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย สาย เพื่อลดอิทธิพลปากแม่น้ำ และที่สำคัญชาวบ้านต้องรู้จักสังเกตการไหลของน้ำ และสีของน้ำ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วม
การสังเกตปู่ย่าตายายสอนว่าให้สังเกตน้ำที่มาเนี่ยจะอันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ยให้ดูสีน้ำถ้าน้ำแรงอ่ะกลางแม่น้ำอ่ะมันจะนูนเป็นหลังเต่าเป็นโคกเลย แล้วสีน้ำมันจะขุ่นมากและน้ำมันจะมาแรงนั่นแหละคือต้องให้อพยพหรือว่าขนข้าวของหนีขึ้นที่สูงและให้ดูว่าปริมาณน้ำเนี่ยจะมามากไม่มากถ้าหลัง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 กลางแม่น้ำเนี่ยเป็นโหนกสูงเลยนั่นแหละคือต้องหนี
ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเกือบทุกปี และมั่นใจว่าคนแม่กลองจะสามารถรับมือได้ เพราะชาวบ้านปรับตัวอยู่ได้ จึงไม่จำเป็นที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จะนำโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท กลับมาทบทวนใหม่ โดยเฉพาะโครงการสร้างฝัดเวย์ฝั่งตะวันตกตามสัญญา เอ ห้า เพราะหากโครงการนี้เกิดขึ้น แม่น้ำแม่กลองจะต้องรับน้ำเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
เราไม่ต้องการให้แม่น้ำแม่กลองนะคะ มันมีผลกระทบอย่างเช่น ถ้าเกิดเขาขุด อย่างน้อยๆขุดขุดแม่น้ำไปเนี่ยระบบนิเวศเสียแล้วก็เสียหลายๆอย่างชาวบ้านผลกระทบการทำมาหากินเสียทั้งหมดเลยค่ะ
ความกังวลใจที่มีต่อโครงการบริหารจัดการน้ำทำให้ชาวราชบุรีรวมตัวกันยื่นหนังสือคัดค้านโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อคสช.ภายหลังที่คสช.ให้หน่วยงานราชการที่รับผิดชอบโครงการขนาดใหญ่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนสรุปแนวทางการดำเนินงานให้คสช.เพื่อพิจารณาภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้โดยโครงการบริหารจัดการน้ำเป็นหนึ่งในหลายโครงการที่ต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของคสช.เช่นกัน
โครงการนี้นะคะยังไม่มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้านอย่างชัดเจนนะคะ และสองจากคำตัดสินของศาลปกครองกลางนะคะ ว่าให้มีการไปรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน ซึ่งในจังหวัดราชบุรีได้มีเวทีรับฟังความคิดเห็นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และวันนั้นชาวบ้านที่เป็นจังหวัดราชบุรีทั้งหมดกว่า สองหมื่น คนนะคะ ได้แสดงประชามติอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเราไม่ต้องการโครงการนี้
ชาวบ้านยังย้ำกับรองเลขาธิการกองทัพบกตัวแทนคสช.ว่ากระบวนการรับฟังความเห็นโครงการบริหารจัดการน้ำคนราชบุรีหลายหมื่นคนไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เพราะหากมีการขุดลอกแม่น้ำแม่กลองดินริมแม่น้ำอาจทรุดตัวชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำจะไม่สามารถอาศัยอยู่ต่อไปได้รวมทั้งกระทบต่อระบบนิเวศสัตว์น้ำอาจจะไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมจึงเรียกร้องให้คสช.ยกเลิกโครงการนี้
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าชาวบ้านจะบอกว่าสามารถปรับตัวอยู่กับน้ำท่วมได้นะคะแต่ว่าโครงการที่คสช.จะนำมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่นล้านบาทชาวบ้านก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้วค่ะเพราะว่ามั่นใจเหลือเกินว่าไม่ว่าจะน้ำท่วมน้ำแล้งชาวบ้านก็ปรับตัวอยู่ได้ค่ะคุณดารินค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดิฉันมีอีกเรื่องหนึ่งมาฝากค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันเนี่ยได้เพิ่งเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ อืม
เมื่อสัปดาห์นี้เองนะ เพิ่งกลับมาเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งที่อินโดนีเซียนี้นะคะ ก็ได้มีการประชุมสุดยอดของสื่อมวลชนในเอเชียแปซิฟิก
ค่ะ
ซึ่งทั้งทั้งหลายเหล่านี้ที่มาประชุมกันเนี่ยก็จะเป็นสื่อมวลชนทั้งนั้น แล้วก็มาคุยกันในเรื่องของภัยพิบัติ
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องคุยกันแล้วล่ะค่ะว่าจากนี้ไปเนี่ยสื่อมวลชนจะมีส่วนอย่างไรทำให้ประชาชนเนี่ยลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติลงได้นะคะคุณจิราพรโทรทัศน์ของญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นโทรทัศน์สาธารณะเหมือนกับของช่องเราคือไทย
อืมค่ะ
พี บี เอส นะคะ ซึ่งเขานับว่าเป็นประเทศที่เกิดภัยพิบัติมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก แต่สื่อมวลชนของเขาเนี่ยได้รับการยกย่องนะว่า
ค่ะ
สามารถทำข่าวเตือนภัยภัยพิบัติได้ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน นี่คือภาพวินาทีแรกเลยค่ะ ที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นเมื่อ
ค่ะ
สาม ปีก่อน และทำให้เกิดสึนามิขนาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงวินาทีแรกๆนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าที่จอโทรทัศน์นั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นรายการปกติแต่สักพักเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็ได้มีกราฟิกขึ้นมาเตือนแล้วว่าตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วที่ไหนบ้างอย่างไรก็จะเป็นรูปแผนที่อย่างที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะกราฟิกถึงจะขึ้นมา
โอ้ยไม่ ไม่กี่วินาทีเองที่เราเห็นตัวเลขอยู่ที่หน้าจอ
ค่ะ
และจากนั้น
ค่ะ
เพียงไม่ถึงนาทีกว่าๆผู้ประกาศของเขาขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะมาอ่านประกาศเตือนแล้วค่ะว่าให้ประชาชนเนี่ยทำอย่างไรบ้างเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วและยังมีภาพสดๆด้วยเพราะว่าเขาติดกล้องเอาไว้ตามจุดต่างๆของประเทศก็เลยได้เห็นภาพเห็นไหมคะว่ามีภาพ
อืม ค่ะ
ของแผ่นดินไหวเขย่าอยู่ในเวลานี้ซึ่งเขย่าแรงมากทีเดียวทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารการเตือนภัยได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ทำให้พวกเขานั้นรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในการเตือนภัยในครั้งนั้นแต่เขาก็ยังยอมรับเลยนะว่าหลังจากกลับมาทบทวนดูเนี่ยการเตือนภัยครั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังมีปัญหาเพราะว่ายังไปบอกความสูงของสึนามิที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ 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 อืม
ซึ่งน้อยกว่าความเป็นจริงก็เลยทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยไม่อพยพแล้วก็เสียชีวิตดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าหลังกลับมาทบทวนแล้วเนี่ย
อพยพ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้คงจะไม่พูดแบบนั้นแล้วเขาคงจะต้องบอกว่าอาจจะสูงตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไปยังไงให้อพยพเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ในการประชุมครั้งนี้นะคะคุณจิราพรก็ทำให้ไทย
ค่ะ
พี บี เอส เนี่ยได้แนวคิดหลายอย่างทีเดียวที่จะนำมาปรับปรุงเรื่องของการเตือนภัยล่วงหน้าของเรา
ค่ะ
และผู้ใหญ่สองท่านของไทย พี บี เอส เนี่ยไปร่วมงานด้วยไปฟังเสียงกันนะคะว่าท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเนี่ยตอนนี้ว่ายังไงกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการประชุมครั้งนี้ก็มีปฏิญญานะครับมีพันธะผูกพันขององค์กรสื่อสารมวลชนต่างๆนะครับที่จะร่วมกันทำงานโดยเฉพาะในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เวลานี้ให้ความสำคัญมากก็คือในเรื่องของการ เตือนภัยล่วงหน้า เพราะว่าหลายกรณีนะครับเป็นกรณีที่ถ้าเรารู้ข้อมูลล่วงหน้านะครับ เราสามารถที่จะป้องกันหรือว่าลดความรุนแรงของภัยพิบัติได้
เราจะเป็นเจ้าภาพ ในการประชุมครั้งถัดไปนะครับอีกสองปีข้างหน้าโดยเราก็คิดว่าเราจะ ถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงปรับปรุง เรื่องเทคโนโลยีเรื่องเทคนิคในการทำงานสื่อมากขึ้นตามลำดับแล้วเราก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเอาข้อมูลต่างๆไปแลกเปลี่ยนกันอีกว่าความคืบหน้าจากการประชุมครั้งนี้อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วเราจะช่วย นำไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยลดภัยพิบัติได้อย่างไรครับ
นั่นแหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ไทย พี บี เอส น่าจะกลับมาปรับปรุงนะคะในเรื่องของการเตือนภัยต่อไปรวมทั้งในอีกสองปีข้างหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดของสื่อเรื่องภัยพิบัติด้วยดังนั้นเราคงต้องเตรียมการให้พร้อมเหมือนกันเพื่อที่จะพัฒนาการรายงานข่าวสารให้ประชาชนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้รับรู้กันอย่างเต็มที่นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการรู้สู้ภัยพิบัติในวันนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ดิฉันดารินคล่องอัคระ
ค่ะ ค่ะและดิฉันจิราพรคำพาพันธ์ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ